สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thaistyle Life นะคะ และวันนี้ดาพาเพื่อนๆมาชมร้านพิมพ์บุญค่ะ ที่เป็น แหล่งที่เป็นขายสินค้าราคาถูกนะคะ ซึ่งมีหลายร้านเหมือนกันนะคะ ในสันติอโศก และร้านนี้ชื่อว่าร้านพิมพ์บุญที่นี่นะคะ มีสินค้ามากมายมากกว่า สี่พัน รายการ และก็สินค้าราคาถูกมาก ถูกมากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆเข้ามาชมด้วยกันนะคะ แต่บอกเลยว่าที่นี่นะคะ สินค้าราคาส่งราคาถูกเยอะมาก และคนเขาจะมารับที่นี่นะคะ เอาไปขายต่อ บอกเลยว่าสำหรับร้านทั่วไปนะคะ ที่เราไปซื้อเหมือนข้างทางนะคะ ก็จะมีมารับที่นี่กันค่อนข้างเยอะนะคะ และที่นี่นะคะ เขามีบริการรับส่งเหมือนส่งไปรษณีย์ให้ด้วย เราไม่ต้องมารับเอง หรือว่า อ่า คนที่อยู่ในกรุงเทพนะคะ หรือว่าแถวปริมณฑลนะคะ เขาสามารถส่งมอเตอร์ไซค์ให้เราโทรบอกเขานะคะ สั่งว่าจะเอารายการอะไร ตามนี้นะคะที่ดาโทรให้ อ่า ให้ดูนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างเราสามารถโทรสั่งและให้มอเตอร์ไซค์หรือว่าวินมอเตอร์ไซค์นะคะ มารับได้ ราคาส่งนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะคะ แล้วแต่วินมอเตอร์ไซค์เขารับ แต่เราเคยสั่งนะคะ ก็อยู่ไกลเหมือนกัน เขาคิดค่าส่งแค่ หนึ่งร้อย บาทเองนะคะเพื่อนๆ และวันนี้นะคะจะพาให้ดม ให้ชมสมุนไพรเกี่ยวกับ เนี่ยค่ะ เกี่ยวกับยาสระผม ยาย้อมผมนะคะ แชมพู เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เส้นผมทุกๆอย่างนะคะ มีทั้งครีมนวด ยาสระผมหลายๆยี่ห้อที่นี่นะคะ บอกเลยว่าเขาจะทำเกี่ยวกับไม่มีสารเคมีนะคะ จะเป็นยาสระผมที่ มีสมุนไพร มีเกี่ยวกับสมุนไพรไทยต่างๆนะคะ เช่นประคำดีควาย หรือว่า เอ่อ หลายๆอย่างเนี่ยค่ะ ที่เพื่อนๆชมนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นแชมพูครีมนวดผม แล้วก็บำ อ่า น้ำมันบำรุงเส้นผมต่างๆนะคะ แล้วก็มีครีมอะไรนะ ครีมทาผิว ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ซึ่งดาเองนะคะ ก็มาซื้อที่นี่ค่อนข้างถึงไม่บ่อยนะคะ แต่เหมือนโทรสั่ง ให้เขาเอาไปส่งให้ค่าส่งก็แค่หนึ่งร้อยบาทนะคะ เนี่ยค่ะ จะมีครบทุกอย่างเลยนะคะที่นี่ ดาถ่ายให้ดูนะคะ ที่เป็นชั้นๆ เหมือน อันนี้นะคะเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่พม่าเขาทาที่หน้านะคะ อันนี้ค่ะ ก็ราคาแค่ สามสิบสาม บาทเองนะคะ เขาเรียกอะไรนะ แป้ง แป้งพม่าค่ะ ที่ใช้ดีมากนะคะ สินค้าทั่วไปนะคะ คือมีครบมีเยอะมาก มีหลายยี่ห้อมาก บำรุงเส้นผม คนที่รักสุขภาพนะคะ ก็จะแบบคือพอมาดูแล้วก็จะต้องต้องตัดสินใจซื้อเลยอะค่ะ เพราะว่าสินค้าที่นี่ราคาถูกและราคาส่ง ขายทั้งปลีกทั้งส่งที่ราคาถูกกว่าท้องตลาดทั่วไป อันนี้เป็นสมุนไพรพอกหน้าขัดผิวนะคะ ที่ร้านนวดร้านสปาต่างๆใช้กัน ถึงแม้ไม่ได้แบบอยู่ในไฮคลาสนะคะ แต่จะอยู่ในแบบที่ดีต่อสุขภาพนะคะ ที่นี่เขามีเยอะมาก แค่สมุนไพรขัดผิว กาแฟนะคะ อันนี้ คนที่ใช้ยี่ห้อไหนอยู่นะคะ ก็ชมด้วยกันนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับดีท็อกซ์นะคะ เหมือนสวนทวารนะคะ เป็นกระบอกนะคะ ก็จะมีสายยาง แล้วก็จะมีสมุนไพร อันนี้เป็นขัดผิวนะคะ สบู่ แชมพู เนี่ยค่ะ ครีมกันแดด คือมีครบหมดเลยนะคะ ที่นี่คือเข้ามาแล้วไม่มีว่าจะเดินออกไปมือเปล่านะคะ เพราะว่าไม่ให้ดูราคาแล้วก็มาดูสินค้าแล้วนะคะ คือทุกอย่างแบบถูกใจมาก บอกเลยว่าต้องพกตังมาเยอะๆหน่อย <laughs> แต่เราซื้อไม่ได้เยอะนะคะ เพราะว่าสั่งไปแล้วรอบหนึ่ง เนี่ยค่ะ สบู่ก็ก้อนละไม่กี่บาทเองนะคะ บอกเลยนะคะว่าสินค้าที่ร้านพิมพ์บุญที่นี่นะคะ ราคาเป็นกันเองราคามิตรภาพจริงๆ คืออยากโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรดีท็อกซ์นะคะ ที่ใช้สวนทวาร ซึ่งสำล้างลำไส้นะคะ คนที่ลำไส้ไม่ค่อยปกติหรือว่าขับถ่ายไม่ดีหรือมีไขมันพอกนะคะ อันนี้นะคะเนี่ย ก็จะใช้สมุน ก็จะใช้เป็นใครจะชอบเป็นสมุนไพรก็ได้นะคะ นี่คือดีท็อกซ์ค่ะ บางทีเข้าคอร์สนะคะ เขาก็จะใช้แบบนี้เหมือนกันที่เป็นเข้าคอร์สล้างลำไส้ อันนี้นะคะเราก็สามารถซื้อใช้เองได้เลย แล้วก็เป็นสบู่นะคะ สบู่ครีมขัดผิวต่างๆนะคะ คือมีหลายยี่ห้อให้เลือกเยอะมาก สมุนไพรขมิ้นนะคะ คือมีเยอะค่ะเพื่อนๆ คืออยากให้เพื่อนๆดูนะคะว่าที่เนี่ยนะเขาขายสินค้าแบบราคาถูกจริงๆ ยี่สิบกว่าบาทเองค่ะ สบู่ต่างๆ อันนี้เป็นแพ็คนะคะ ไม่ใช่เป็นก้อนนะ เนี่ยค่ะ คือใครที่เคยใช้ตัวไหนอยู่แล้วซื้อราคาเท่าไหร่นะคะ ลองมาดูร้านนี้นะคะ บอกเลยว่าแล้วคุณจะแบบโอ้ซื้อของแพงมาตั้งนาน <laughs> อันนี้นะคะมีหลายอย่างเลยนะคะ เป็นสบู่สครับนะคะ ขัดผิว มีกกเลี้ยง อันนี้เกี่ยวกับคนที่เป็นสิวนะคะ คือสบู่ เหมือนที่ตามท้องตลาดทั่วไปที่ใช้กันนะคะ และที่นี่ก็จึงมีขายนะคะ และราคาเนี่ยค่ะ ยี่สิบ กว่าบาท เบนเน็ตนะคะ ที่นี่ก้อนละ สามสิบเจ็ด นะคะ ก็จะถูกกว่าในเซเว่นหน่อยนะคะ นี่ถ้าเราซื้อแบบเป็นแพ็คหรือว่า เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ หก หกก้อนขึ้นไปก็จะได้ราคาส่งนะคะ ราคาถูกลงอีก สินค้าตัวไหนใช้แบบไหนนะคะ ทีทางและราคาเท่าไหร่ทางร้านก็ติดป้ายไว้ให้ชัดเจนเลยนะคะ อันนี้คือถ้าเดินเข้ามาคือไม่ต้องถามเลยค่ะว่าอันนี้เท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ เขามีป้ายติดตามราคาให้เรา เนี่ยค่ะ อะไรใช้แบบไหนนะคะ มีครบหมดเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งนะคะ ฝั่งนี้นะคะเพื่อนๆสนใจจริงๆคือ เนี่ยค่ะ สมุนไพรแบบแคปซูลนะคะ อันนี้คือสมุนไพรมีหลายยี่ห้อมากที่เป็นแคปซูลนะคะ ก็จะให้เพื่อนๆชม มีทั้งแบบเป็นกระปุกและแบบเป็นถุงแบบนี้เลยนะคะ ใครชอบแบบไหนนะคะ เลือกได้เลย บางคนซื้อเหมือนตามร้านใช่ไหมคะ ที่เขาขาย เขาก็จะซื้อแบบนี้แล้วไปแพ็คใส่ถุงขาย ส่วนคนอย่างพวกเราๆนะคะ ไม่ใช้เยอะก็ใช้แบบเป็นกระปุกแบบนี้นะคะ ก็จะมีหลายยี่ห้อ สินค้าทุกๆอย่างนะคะ บอกเลยว่าที่นี่ถูกกว่าร้านขายยาทั่วไปด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ วันนี้ให้ชมร้านพิมพ์บุญแบบจุใจเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ดาก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าดาจะพาไปชมที่ไหน อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ